ครับสวัสดี เอฟ ซี รุจิChannel ทุกท่านครับผม วันนี้มาปากัน วันที่ยี่สิบเอ็ด ตอนแรงๆครับ <laughs> ตอนแรงๆมาปากันวันนี้นะครับที่ โคกหนองนาชายป่าสมบูรณ์แม่วางครับผม ตอนนี้ก็ วันวันนี้ก็ขุดเนี่ย ขุดเอาดินไปปรับถนนครับ อ่านี่กำลังจะปรับขอบสระครับตอนนี้ ปรับขอบสระนิดหน่อย ปรับขอบสระครับให้มันได้ระดับครับ เป็นจะได้พ้องครับบ้านไหนฝนมาตกพ้อง โอ้โหแต่ว่าผมไป อ่าหยุดนะว่าแต่ว่านี่มาแค่ครึ่งวันเนาะที่นี่เนาะ แล้วก็ไป อ่า ละปูนไปซื้ออะไร ตะวานี่นะโอ้ยฝน ที่ละปูนนะครับ ตกขนาดเลย อ่าไผ่โดนพ่องตอนละปูนตะวา <laughs> โอ้โหผมโดนตะวา ดีนะเอารถยนต์ไปเนาะ ก็ พอดีไปซื้ออ่าหัวอัดจระบีครับ หัว อ่าหัวที่หัวจุกอะหัวจุกจระบีครับ มันใช่หัวอัด หัวจุกจระบีนะ มัน มันหักไป ก็เลยไปซื้อครับตะวานี้ โอ้ โอ้ฝนนักขนาดเลยตะวานี่ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ แล้ว แถวในสวนนี้นะครับแต่คืนก็ตอนดึกๆเนาะก็มีฝนเข้ามาเหมือนกัน มีฝนมาตกเหมือนกันครับ อันนี้ที่ผมขุดมานี้มันเป็นดินดินดำครับที่ผมเก็บไว้อ่ะดินที่มันอยู่ในอ่างนะครับผมออยู่ในนาแต่ก่อนอ่ะผมเก็บไว้ตอนนี้ผมเอาขึ้นมาไว้เป็นคันนะครับเป็นคันขอบสระเนี่ยผมจะไว้ปลูกต้นไม้อะครับ จะไว้ปลูก ต้นดอกต้นกุศลอย่างนี้ครับ ในสวนนี่ จะทำเป็น ให้มันร่มรื่นแล้วก็มีกุศลมีอย่างเงี้ยครับงามๆหน่อยเนาะ อ่าเขาก็จะมีก้า ต้นไม้ต้นตอกที่จะกินได้เนี่ยมันก็ทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมีอย่างอื่นให้มันสวยๆงามๆพ่องสีสันพ่องอะไรกันเนาะ <laughs> เขาเขาชอบอย่างนี้อยู่แล้วเนาะอ่าตกแต่งเนี่ย อืม อันนี้ทำหน่อยถ้ามันมีน้ำอย่างเงี้ยมันก็ไหลลิดๆร้อนๆเนี่ยก็ยังดีครับเพราะว่าเขาจะเอาน้ำ เอ่อจาก เอ่อบาดาลอืมน้ำบาดาล อยู่ข้างบนบนเขาจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ อ่าก็ กดลงมา อ่าตรงนี้นะฮะให้มันให้มันเต็มอ่างเนาะถ้ามันเต็มอ่างถ้ามันชุ่มชื้นทั้งหมดเนี่ยมันที่ไหนมันก็จะดี นะครับ ที่ไหนมันก็จะดูดีหมดเลย ครับ อ่า ในนี่มันก็สมบูรณ์หมด เปิ้นเปิ้นก็ถึงว่าชายป่าสมบูรณ์ หมานั้นมันไล่อย่าง <laughs> หมามันนี่มันโล่นน้ำปางเฮาวาว <laughs> มันไล่วันนั้นไล่กระต่ายอะไล่กระต่ายว่าไล่อย่างหัวล้ำเหลือนะในนี่มันมีหมดอะนะ <laughs> มันไล่อ่าไล่กระต่ายแบบว่ามันไล่คนนะแต่เปิ้นขี่รถก่ายมันก็ไล่ <laughs> งงหมามีสองตัวครับในนี้เฝ้า เฝ้าสวนได้จะดีครับ <laughs> เฝ้าสวนได้ดี อืมคนเฝ้าสวนยังเมาเหล้านะอ่า แหมเมาเหล้าอย่างแฟนหน่อยฮะ <laughs> อ่าอันนี้เขาก็ คือเขา ปรับเนาะอันนี้เขา อ่าการเดินรถเนี่ย ถ้าเขาปรับให้มันดีหน่อยเขาก็ยืนดีหน่อยมันก็โอเค อ่า อ่า นะ มันมันยังบ่เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบครับนะตรงนี้ผมจะมาออกแบบอ่าเป็นเป็นมาตรฐานเพราะว่า อ่าอันนี้ผมเอาจินตนาการเอาเองนะครับคนอื่นบ่สามารถจะมาคูดของผมได้ ผมจะจินตนาการอ่าคนเดียว นะครับ อ่าโคกหนองนาอย่างโคกหนองนาที่อื่นที่ผมออกแบบไว้อ่าผมก็จินตนาการก่อนแล้วก็ถึงเอาจินตนาการไปบอกคือเจ้าของเนาะแล้วอ่าตรงนี้อ่าเขาก็บ่สามารถจะไปบอกใครได้เราก็ต้องอ่าจินตนาการเอาเอง <laughs> จินตนาการไป อ่าแล้วก็อ่าทำไปเองไงกะ อ่าทำไป ดีนะเรา อ่าต่างฝึกไปตัวเอง อ่าหนึ่งฝึกอ่าฝึกขับรถให้มันอ่าคล่องแคล่วอ่าให้มันเข้าใจเนาะ อ่าสองก็ฝึกการออกแบบอ่าโคกหนองนาให้ได้ประสิทธิภาพ อ่าสูงอ่ะ อ่าทุกครั้ง มันมันเป็นบางตี้ครับเขาเจอบางตี้นี่มันมันก็บ่สามารถที่จะออกแบบได้ถ้าเขาเขาทำเขาออกแบบเพื่อเปิ้นไปแล้วเนี่ยอืมอย่างคนแล้วผมออกแบบเพื่อไปแล้วนะ อ่าคนคนคูดเปิ้นบ่เข้าใจ <laughs> มันพิลึกพิลั่นไปหน่อยกะอย่างใดก็ผมนะผมบ่เข้าใจ อ่าว่ามันก็ดูง่ายๆนะผมก็ว่าเอ๊ะเปิ้นก็น่าจะเข้าใจเนาะอืมเปิ้นเป็นคนขับแมคโครก็น่าจะเข้าใจ เออ ว่าเขาก็บ่ฮู้เนาะว่าเปิ้นบ่บ่เคยมาทางนี้เขาก็ เพราะว่าเปิ้นบ่เคยทำในเรื่องของโคกหนองนา อันนี้เขาก็บ่สามารถจะไปว่าอย่างเปิ้นได้ อ่าเพราะว่า อืมเขาออกแบบไปแล้วเนี่ย มันยากก่อมันก็ดูไม่ยากนะมันก็เป็นพื้นฐานแต่แต่ง่าย อ่าเขาดูว่าง่าย แต่คนเพิ่นทำเพราะว่ามันคูณมันง่ายกะคุณมัน อ่าออกแบบอ่ะ คุณมาขับรถแบคโฮบ่อยากพูดว่าอย่า <laughs> ผมมามีคำตอบไง เออ อ่าเขาก็เออเอออ่าเอ้ยยายดีเนี่ยเนาะ อืมไปบอกเขาไปขับแบคโฮบ่แล้วเขาก็มาจ้างเนาะแบคโฮอ่ะ เออ <laughs> สะอึกเหมือนกันนะที่มันบอกเขาว่าเออคุณออกแบบมันออกแบบได้อะผมพ่อเพิ่นออกแบบทางใต้อะนะทางอีสานนี่นะโอ้โห บางที่เป็นอย่างป่าวานเป็นอะไรอย่างนี้นะเปิ้นเปิ้นทำนะ เออ แล้วบ้านเฮามันทำมาได้ครับ บ้านเฮา เอ่ออาจจะแบบจะว่าทำมาได้นะบางคนเปิ้นทำได้กะที่เปิ้นฝีมือเปิ้นมีอยู่แล้วเปิ้นก็ทำได้ บางคนเปิ้นก็บอกบ่มีฝีมือเนาะเฮาก็บ่จ้างว่านะ เออเปิ้นก็ทำมาได้อะแต่ผมทำได้ก็บัดเดียวเนี้ยผมทำมาได้เตื้อเนาะ อืมเฮาก็คืออู้กันง่าย ๆ ว่าเฮาก็เอ่อเรื่องรถนี่ มันกำลังฝึกหัดเนาะ อ่าเฮาก็บ่สามารถจะทำได้ ก็บ่แน่นะก็อันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ทดลองแล้วนะ อันเนี้ยผมจะทำเนี่ยตรงเนี้ย อ่าเขาก็จะทำให้มันดูดีน้อยอะกะอ่า อย่างใดอะฮะ มันก็ของเปิ้ลเปิ้ลก็ทำเนี่ยนะมนมนเนี่ยนะอ่าทำมนจะเอาโค้งจะเอาเหลี่ยมอย่างใดเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็ทำเนี่ยอันนี้ก็มานี่ตัดมานี่ อันนี้ก็คือการฝึกละ แล้วแถบแถบจานหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมจะปาบระดับให้มันเรียบร้อยเนาะ ปาบระดับให้มันได้หมดก่อนพื้นตัวนี้นะจานต่อไป อันนี้จากบนเนี่ย จากบนนี่ลงไปเนี่ยสองเมตรนะครับ ลงมาถึงนี่นะอ่าโดยรอบเราผมก็จะปรับระดับทั้งพื้นนี้มันได้ก่อน แล้วผมจะเอามาเมตรหนึ่งตอนนี้ผมจะเจาะลงไปแล้วนี้ผมจะเจาะลงไปสามเมตร อ่าสามเมตร อ่าสามถึงว่าสามสี่เมตรว่าแหละ อ่าสี่ห้าหกเจ็ดอ่าอาจจะเป็นเจ็ดเมตรเนี่ย อ่าผมจะเอาลึกไว้ก่อน ถ้ามันทำได้นะครับนะผมจะเอาลึกไว้ก่อนนะครับอ่าผมว่าจะลึกได้แค่ไหน อ่าตอนนี้ก็จะต้องดูกำหนึ่ง ถ้าอ่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็บอกว่าน้ำเนี่ยมันมีส่วนแห้งวันละเซนนะครับ ถ้าคุณคูดกว้างแล้วมันตื้นนี่เนาะอ่าแค่สามเมตรปลาย อ่า ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน อ่ามันก็แห้งหมดลึงเลยเขาไม่ได้ใจแม้แต่น้อยเดียวนะอ่าเดี๋ยวบอกกันก่อนว่าเขาไม่ได้ใจเลย อ่าแต่ว่าถ้าเขาขุดแล้ว อ่าให้มันลึกกว่าอ่าสามเมตรปลาย หรือว่าให้มันเป็นสี่เมตรปลายไปเลยอ่ะเอออันนี้เขาก็จะได้ใจน้ำ เขาได้ใจน้ำแค่ส่วนปลายมันถ้าน้ำบ่ออกนะจบ อ่าถ้ารอน้ำฝนละไว้นะจบเลย <laughs> เออ อันนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็คือน้ำเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันแห้งวันละเซน อ่า แห้งวันละเซนครับผม อ่า พอแห้งวันละเซนนะเขาจะทำยังไง <laughs> เขาจะทำอย่างไร อ่า แต่นี้เขาก็ต้องขุดให้มัน อ่า ลึกไว้ก่อน อ่า ความกว้างบ่มีปัญหาครับ ความกว้างถ้ากว้างเท่าใด มันก็แห้งตามนั้นครับ เพราะว่าแห้งโดยรวมอ่ะทั้งหมดอ่ะ มันแห้งโดยรวมอ่ะ เซน อืม กว้าง อ่า หนึ่งให้มันก็แห้งเซนครับ อันนี้บอกให้ตรงๆ ว่าหนึ่งให้มันก็ อันนี้ตามไปเฮียนหูมันครับ จากศาสตร์พระราชานะครับ อ่า แห้งวันละหนึ่งเซน อ่า ฝากบอกกับทุกท่านด้วย อ่า ท่านอย่าไป อ่า ถือว่า โอ้ เอาสองเมตรพอแล้ว แปลงเนี่ย ถ้าเขาบอกมีน้ำเข้าจบครับ น้ำมันต้องลึกกว่านั้น อ่า ลึกกว่าที่ท่านคิดไว้นะครับ อ่า แล้วเขาก็ต้องอาจจะสี่เมตรถึงเจ็ดเมตรแปดเมตรอาจที่เปิ้นขูดกันลึกๆอ่ะ แต่อ่างบ่พอใหญ่นะ อ่า เพราะว่าอย่างส่วนที่เหลือนั้นนะมันจะได้ใจ นะทุกนั้นเฮาบัดใจนะทุกวันครับ เออ นอกจากเฮาเอาพลาสติกคลุมไว้อ่ะ คลุมบนอ่ะ เออ มันระเหยขึ้นไปมันก็ถึงพลาสติกแล้วมันก็ย้อยลง เออ อันนั้นได้ <laughs> อันนั้นจะได้อยู่ครับ อันนั้นนี่สามารถที่จะนั้นได้อยู่ แต่ว่าถ้าท่าน อ่า ปล่อยมันโล่งอ่ะ อ่า มันเป็นไปบ่ได้อ่ะ เอาพลาสติกมาคลุมสระอ่ะ มันเป็นไปบ่ได้อ่ะ อ่า มันก็ มันจะต้อง อ่า ก็ยังว่านะ มันก็ต้อง ปล่อยมันระเหยขึ้นไป แต่ว่าเขาจะให้มันระเหยเนี่ย เขาจะทำอย่างไร เขาจะให้มันระเหย อ่า ระเหยแล้วให้มันระเหยน้อย แต่ อ่า ผมก็ เอ่อ เพิ่งเอาถึงว่า เอาให้ขอบอ่างมัน เอ่อ ให้ปากอ่างมันน้อยที่สุด อ่า บ่ต้องเอากว้าง แต่เอาลึกครับ อ่า ตัวเนี้ยผมก็เลยทำว่าอ่างเนี้ยบ่ใหญ่ครับ แต่ผมจะเอาลึก อ่า ผมจะใช้รถทอยอะครับ รถ ผมมีรถ อ่า ที่ขนดินออกไปเนาะ อันนี้ผมปรับปากระดับอ่างนะครับ อ่างก็ต้องให้มันได้ระดับเนาะ ถ้ามันไม่ได้ระดับเนี่ยมันก็ มันก็ยาก อ่า ตอนนี้ตามที่เราเนี่ย เออ การยืนของรถเนี่ย มันก็ต้องได้ระดับตัวเอง อ่า เราถึงจะปรับระดับอัน อ่า พื้นอ่างหรือว่าปากอ่างมันได้เนาะ <coughs> ทำไปก็หูไปครับผม มันก็บ่มีไผสอนนะ อ่า เวลาเขาไปพอเปิ้ลนะ เปิ้ลก็บ่ได้บอกเลยว่ามันนี่อย่างใดอย่างใด พอเขามานั่ง อ่า รถบนรถเนี่ยขุด เออ เขาก็จะหูแล้ว อ๋อ มันเป็นแบบนี้แล้ว เออ เขาจะต้องทำอย่างใดก่อน ถ้ามันเอียง บอกก็เอียง อ่า ถ้ามันเอียงนะ บอกเอียงเลย เนี่ย อ๋อ เขาก็มาหูละว่ามันเป็นอย่างอี้นี่เอง นะ เพราะมันบ่มี อ่า ที่สอนเนาะ มันเปิ้นบ่สอนกัน ในคลิปวิดีโอต่างๆ อ่า มันก็บ่ค่อยมีอะครับ เปิ้นบ่ได้บอก บางครั้งเปิ้นก็บ่บอกให้เรา อ่า บ่ร้อย บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ก็บ่เป็นหยังครับ ตอนนี้เราก็ อ่า คิดเองพ่อง อ่า ประสบการณ์ เปิ้นว่าประสบการณ์จะสามารถสอนให้เราได้รับรู้ต่างๆ อ่า จะสอนของเขาเองนะครับ ประสบการณ์ แล้วแต่ว่าเราจะ เฮียนหูมันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ ครับผมก็วันนี้ก็ พร่ำ มาถึงขนาดนี้ <laughs> แม่แรงวันนี้อู้เรื่องผมทำอ่างนะครับ อ่างทำถนน ปรับระดับผมเฮียนหูอย่างพ้องนี่เนาะการขับรถ ภายใน สามเดือนนี่เนาะ ฝึกขับรถเนี่ยต่อไปนี่เรื่องการออกแบบนะครับบอกว่าละเพราะเพราะออกแบบเราเราเฮียนมาแล้ว แต่ว่า ออกแบบเอ่อการขับรถนี่กะขับรถเนี่ยอันเนี้ยที่ เขาโดนคนขับรถบอกว่าอ่าล้ำเหลือมาขับคนเดียวไปอ่ะ อ่าตอนนี้เขาก็ ขับคนเดียวละ <laughs> อ่าหน้าที่เขาจะเอางานให้เปิ้ลเนี่ยอ่าเปิ้ลเฮียนหูไปตัวเขาเปิ้ลบ่เฮียนไง อ่าเขาก็ไปจ้างว่าเนาะเปิ้ลจะตักดินใส่รถอย่างเดียวอ่ะอืม อย่าเข้าใจว่างานมันจะว่ามีแค่ตักดินใส่รถอย่างเดียวนะครับเนาะอ่าเขาก็ต้องพลิกแพลงอ่างานรถแมคโครนี่มันจะต้องพลิกแพลงหลายๆด้านนะครับ อืม อ่ามันเป็นเครื่องจักรหรือว่าเครื่องมืออ่ะอยู่ในมือเขานะแต่ว่าเขาบ่ได้อ่าใจมันให้ถูกต้องครับอ่ามันเครื่องมือนี่มันมีได้หลายอย่าง อ่าใจ อ่าหลังจากที่เนี่ยผมไปหาเปิ้ลหลายๆคนอ่าหลายๆที่นะอ่าบางห้องเปิ้ลก็เอาเอาไปเจาะเนาะอ่าบางห้องเปิ้ลก็เอาไปอย่างตัดหญ้าอ่ะ โอ้ตัดหญ้าได้กาโอ้โหรถแมคโครตัดหญ้าได้สุดยอดเลยอ่าสุดยอดผมไปหาแล้วนะ <laughs> ตัดหญ้านะผมยังให้ได้เลย ไอตัวตัดหญ้านะแต่มันแปลงหน่อย อืมเดี๋ยวก็ว่ากัน อ่าพอหันตัดหญ้าแล้วโอ้เน็ตนะเนี่ยคือถ้าเขาเข้าใจอ่าเปิ้ลเข้าใจแล้ววิธีการการทำงานนะ มันได้หมดครับผม อ่าเครื่องมือมันเป็นเครื่องมือที่ดีครับที่อ่าฝรั่งเปิ้ลออกแบบมานะครับครับผมอ่าว่าว่ามันจะเลยเวลาเป็นนักเกินไปละครับขอวันนี้ก็อ่าฝากกดไลค์กดแชร์รุจิChannel ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจอ่าแล้วก็มาเฮียนหูตัวกันครับผมอ่ามีอย่างอู้เอิญกันได้ครับที่ อ่าศูนย์หกสอง แปดเก้าสี่ หกหนึ่งสี่สองครับศูนย์หกสอง แปดเก้าสี่ หกหนึ่งสี่สองบางคนก็ถามว่าเบอร์โทรยังบ่ใส่บางครั้งผมก็ลืม <laughs> สุมาอภัยตัวผมก็ลืมนะ อ่าครับ ศูนย์หกสอง แปดเก้าสี่ หกหนึ่งสี่สองครับเดี๋ยวผมจะเขียนแปะไว้กำนึงครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ